สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งแอดมินนะครับมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับซึ่งได้สองเด้งก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เงินส่วนต่างข้าวในแต่ละงวดนะครับที่เป็นส่วนต่างข้าวทั้งหมดห้าชนิดส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดนะครับแต่ละงวดบางงวดบางชนิดข้าวก็ได้ส่วนต่างบางชนิดข้าวก็ไม่ได้ส่วนต่างนะครับซึ่งก็มีการดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศจากธกสนะครับทีนี้นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกธกสก็มีนัดจ่ายโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศในส่วนของเงินส่วนต่างข้าวนะครับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนต่างข้าวตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบเอ็ดรวมถึงเริ่มการโอนเงินส่วนต่างข้าวงวดที่สิบสองด้วยนะครับเป็นเงินส่วนต่างข้าวทั้งหมดห้าชนิดนะครับบางชนิดก็ได้ส่วนต่างข้าวบางชนิดก็ไม่ได้ส่วนต่างข้าวซึ่งก็ดำเนินการโอนเงินให้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทธกสก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะครับสำหรับในวันที่ห้าวันพรุ่งนี้สำหรับธกสนะครับโอนเงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เพิ่มอีกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทครับวันที่สี่มกราคมนะครับให้กับเกษตรกร สามหมื่นแปดพัน สี่ ครัวเรือนนะครับนายกษาบเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดเผยว่าธกสได้ดำเนินการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับผ่านมาตรการช่วยเหลือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเงินส่วนต่างข้าวประกันรายได้ส่วนต่างข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบเอ็ดแล้วก็เริ่มโอนเงินงวดที่สิบสองด้วยนะครับ สำหรับใน วัน ที่ห้านะครับวันที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับโอนเงิน เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้าสาม ล้านบาทนะครับซึ่งจำนวนผู้ได้รับประโยชน์นะครับกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือนครับซึ่งก็โอนเงินนะครับทั้งหมด ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็งวดที่สิบสองเริ่มดำเนินการโอนเงินด้วยสำหรับส่วนต่างข้าวนะครับประกันรายได้ส่วนต่างข้าวซึ่งเป็นข้าวห้าชนิดนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ได้รับเงินส่วนต่างข้าวหรือไม่ได้ส่วนต่างข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับก็ ต้องมาดูกันครับว่าชนิดข้าวนะครับประกาศจากกรมการค้าภายในนะครับท่านได้หรือไม่นั่นเอง วันนี้นะครับวันที่สี่มกราคมหกหกก็มีการดำเนินการนัดหมายจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาจากธกสสาขาแต่ละพื้นที่ที่ใช้บริการอยู่นะครับเขาก็มีดำเนินการนัดหมายจ่ายเงินนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้วันที่ห้ามกราคมหกหกก็มีการนัดหมายจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับแน่นอนว่าปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นั้นนะครับย่อมที่จะได้รับการโอนเงินช่วยเหลือจากรัฐนั้นสองเด้งนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเด้งที่ได้ ทุกคนก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นเงินช่วยเหลือตั้งแต่ ปลูกข้าวจนถึงเก็บเกี่ยวข้าวนะครับส่วนเด้งที่สองเนี่ยนะครับเป็นเงินส่วนต่างข้าวประกันรายได้ส่วนต่างข้าว ห้าชนิดนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ท่านอยู่งวดที่เท่าไหร่ตอนขึ้นทะเบียนเกษตรกรแจ้งเก็บเกี่ยววันไหนอยู่งวดที่เท่าไหร่แล้วก็ชนิดข้าวของท่านได้หรือไม่เพราะว่าปี หกห้าทับหกหก นี้นะครับต้องยอมรับว่าในส่วนของส่วนต่างข้าวนั้นนะครับมีทั้งข้าวที่ได้ส่วนต่างแล้วก็ข้าวที่ไม่ได้ส่วนต่างตามแต่ละชนิดข้าวแล้วก็ตามงวดด้วยนะครับเพราะว่าราคาข้าวปีนี้นะครับค่อนข้างดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีข้าวบางชนิดที่ได้ส่วนต่างแล้วก็ข้าวอีกบางชนิดไม่ได้ส่วนต่างนั่นเองครับสำหรับในส่วนของเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าขึ้นในระบบถ้าเราเช็คตามเว็บไซต์ที่คุณผู้ชมนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเคยเช็คเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับซึ่ง ขึ้นมานะครับก็จะเป็นในลักษณะชื่อของโครงการนี้เรียกว่าเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่าเก็บเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับทีนี้นะครับขึ้นอยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยนะครับ ต้องไปติดต่อธกสนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มันนานแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มตกหล่นอาจจะเป็นในเรื่องของรายชื่อไม่ตรงนะครับบัญชีกับรายชื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่ตรง บัญชีถูกปิดนะครับโอนไม่เข้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องขึ้นทะเบียนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับไปติดต่อธกสสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่แล้วท่านจะได้รับทราบนะครับอย่า นั่งรอนะครับต้องไปติดต่อธกสด้วยนะครับเผื่อมันมีข้อผิดพลาดใดๆนะครับสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแอดมินย้ำว่าจะต้องได้รับทุกคนนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของเงินที่ช่วยเหลือเกษตรกรทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาทั่วประเทศจะต้องได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าทางรัฐช่วยค่าเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่ปลูกจนถึงค่าเก็บเกี่ยวนะครับเขาก็จะดำเนินการช่วยเหลือตรงนี้เรียกว่าเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุด สองหมื่น บาทนั่นเองครับแล้วก็เงินเด้งที่สองนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับขึ้นโครงการมาว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อันนี้นะครับแอดมินต้องขอชี้แจงว่า เป็นเงินส่วนต่างข้าวนะครับท่านต้องสังเกตที่ ตอนที่เราขึ้นทะเบียนเกษตรกรว่าลงแจ้งคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่เท่าไหร่ ท่านอยู่ที่งวดที่เท่าไหร่แล้วชนิดข้าวของท่านเนี่ยนะครับได้หรือไม่นะครับมีชนิดข้าวทั้งหมดห้าชนิดข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียว ท่านปลูกข้าวชนิดไหนลงไว้นะครับแล้วท่านไปดูนะครับส่วนต่างแต่ละงวดนะครับประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงจากกรมการค้าภายในตอนนี้เขามาประกาศแล้วถึงสิบสองงวดนะครับก็ไปดูว่าตนเองแจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่เท่าไหร่นะครับเขาจัดอยู่งวดที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ชนิดของท่านเนี่ยนะครับที่เป็นชนิดข้าวปลูกเนี่ยนะครับที่ลงเอาไว้เนี่ยได้หรือไม่ได้ส่วนต่างก็ไปดูกันนะครับถามว่าถ้าเกิดว่าสถานะขึ้นอยู่ระหว่างดำเนินการจะได้เงินไหมอันนี้แอดมินไม่สามารถตอบได้นะครับมันเป็นในส่วนของระบบขึ้นเป็นปีปัจจุบันนะครับเพราะว่าในส่วนของสถานะตรงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับว่าได้หรือไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับส่วนต่างข้าวท่านต้องไปสังเกตไปดูที่ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามประกาศกรมการค้าภายในนะครับเขาจะประกาศออกมาแต่ละงวดแล้วก็ชนิดข้าวนั้นๆนะครับมันก็จะมีชนิดข้าวที่ได้ส่วนต่างแล้วก็ไม่ได้ส่วนต่างนะครับก็ไปดูตรงนั้นเลยนะครับท่านจะรู้เองว่าท่านได้ส่วนต่างหรือไม่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับสำหรับการโอนเงินเนี่ยงวดที่สิบสองก็เริ่มการโอนเงินแล้วนะครับงวดที่สิบสองประกาศจากกรมการค้าภายในเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม หกห้า จัดเป็นงวดที่สิบสองนะครับใครขึ้นทะเบียนเกษตรกรแจ้งเก็บเกี่ยววันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม หกห้า จัดอยู่เป็นงวดที่สิบสองก็มาดูตามตารางนี้เลยนะครับมีข้าวทั้งหมดห้าชนิดออกมาข้าวเปลือกหอมมะลิได้ส่วนต่างข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้ส่วนต่างข้าวเปลือกหอมปทุมธานีก็ได้ส่วนต่างข้าวเปลือกเจ้าก็ได้ส่วนต่างมีข้าวชนิดเดียวที่ไม่ได้ส่วนต่างสำหรับงวดที่สิบสองก็คือข้าวเปลือกเหนียวนั่นเองยึดตามข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ประกาศมาจากกรมการค้าภายในนะครับเป็นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนั่นเองนี่คือในส่วนของรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับทั้งเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินส่วนต่างข้าวตอนนี้นะครับก็ดำเนินการโอนเงินอย่างต่อเนื่องโอนทั้งเก็บตกด้วยโอนทั้งคนที่ แก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับที่ติดขัดอยู่ด้วยแล้วก็โอนนะครับ ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบเอ็ดของส่วนต่างข้าวแล้วก็เริ่มโอนงวดที่สิบสองด้วยครับนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ